สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะก็อยู่กับช่องซีจูโนะเนนะคะ ทุกคนวันนี้ค่ะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไป เดินดูของกินที่อุดมสุขนะคะ แล้วก็จะมาดูกันว่าเราจะมาทำอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปกันเลย อร่อยมากทุกคนคือแบบราคาถูกด้วย ตอนนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปเดินดูของกินต่อนะคะ ว่ามีอะไรกินบ้าง ไป เดี๋ยวเราจะมากิน นมดูดหมีนมปั่นนะคะ เราสั่งเป็นหมีปั่นภูเขาไฟเดี๋ยวเรารอตอนได้เลยนะคะ นี่นะคะแล้วก็ได้ นม ดูดหมีนมปั่นนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันแต่ขอถ่ายรูปแป๊บนึง เดี๋ยวเรามาชิมกัน ทุกคนมีวิปครีมด้วย อร่อยมากหวานพอดีมากทุกคน คือแบบว่าวิปครีมไม่เลี่ยนเลย หนูเอา ลอดช่อง แล้วก็ วุ้น แล้วก็อันนี้อะไรวะพี่ เอาลอดช่องอันนี้แล้วก็อันนี้ ตอนนี้นะคะก็เป็นเขาเรียกว่าหวานเย็นนะคะ ได้มาแล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมของเรากันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะจุนก็ได้สั่งเป็น ลอดช่องสลิมวุ้นนะคะ แต่ว่าได้ให้เอามาตั้งแต่เช้าผิด เรามาลองชิมกัน ว่าอร่อยไหมอันนี้เป็นน้ำกะทินะคะ รสชาติค่ะทุกคนมันสดชื่นมากอร่อยมาก แบบหวานพอดีอ่ะทุกคนเย็นมาก สำหรับใครที่แบบร้อนๆกินเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะแล้วก็ได้กินทั้งหมดวันนี้ค่ะได้กินไปทั้งหมด3ร้านนะคะใช่ค่ะแล้วก็ได้มะม่วงกลับมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพรุ่งนี้จะทำคลิปมะม่วงกันเตรียมรับชมได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้นะคะบ๊ายบาย